สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้อง พี่น้องได้เวลาไปเฮ็ดงานอีกแล้ว หลังจากหยุดมาสองมื้อพี่น้องเอ้ย วันหยุดก็ผ่านไปเร็วเร็วค่ะ อีนางตื่นมาตีห้าเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศตีห้าช่วงหน้าร้อนพี่น้องเอ้ย <coughs> ท้องฟ้าบ่มืดเนาะค่ะเนาะ ภายในบ้านนี่บ่จำเป็นต้องเปิดไฟเลยค่ะ สว่างไสว <laughs> แต่ว่าช่วงนี้ก็ได้เปิดหน้าต่างพี่น้อง อากาศมันร้อนจ้ะ เบิ่งเถาะแดดออกแต่เช้าๆ ออกแดดออกแต่ตีห้าพี่น้อง อีนางก็จะตื่นมาก็มาต้มน้ำกาแฟก่อนเลยเนาะค่ะเนาะ ต้มน้ำกาแฟทิ้งไว้แล้วก็จะไปชำระร่างกายในห้องน้ำเนาะค่ะ เสร็จแล้วก็มาชงกาแฟใส่กระบอกค่ะ อีนางจะกินกาแฟช่วงเช้าเนาะค่ะเนาะ กินแค่กระบอกนี้กระบอกเดียวแค่ครึ่งกระบอกจ้ะพี่น้อง <coughs> แล้วก็ใส่น้ำเย็นลงไปหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันร้อนจัด มื้อนี้ก็มีข้าวกับน้ำพริกเหลืออยู่หน่อยหนึ่งพี่น้อง น้ำพริกปลาทะเลที่นางเฮ็ดไว้นั่นล่ะจ้ะ แต่ก็มีขนมปังอยู่ก้อนหนึ่งก็จะกินขนมปังก่อนรอบเช้าเนาะค่ะเนาะ ที่จริงเฮ็ดงานแค่ประมาณสองชั่วโมงก็ได้เบรกอาหารเช้าแล้วค่ะ ประมาณแปดโมง แปดโมงครึ่งเนาะค่ะ แต่อีนางก็ อ่า จะกินข้าวเช้าแบบนี้ไปก่อนตลอดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นี่ ตอนที่อีนางยังอยู่บ้านหลังเก่าอยู่ อีนางแล่นงานแต่เช้ามืด แล่นงานแต่เช้ามืดจนกว่าจะได้พักเบรกก็ อ่า โดนน่ะนะพี่น้อง แล้วก่อนหน้านี้เฮ็ดงาน เฮ็ดงานหนักค่ะ เฮ็ดงานโรงแรม งานโรงเรียนอยู่โวส แล้วก็งานร้านขายของค่ะ มันใช้พลังงานหลาย อีนางก็เลยจะต้องกินข้าวแต่เช้าก่อนออกเดินทาง ก่อนหน้านี้อีนางเดินทางตั้งแต่ตีสี่พี่น้องเอ้ย ตอนที่ยังอยู่บ้านหลังเก่านะ มันก็เลยเป็นความเคยชินค่ะ เออ กิน อีนางก็กินข้าวแต่เช้าได้เนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็บรรยากาศตีห้าครึ่งพี่น้อง อีนางขับรถออกจากบ้านแต่ตีห้าครึ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเถอะ ดีบ่ บรรยากาศดีขนาดเลย แดดออกแต่เช้า แต่ว่ามันบ่ แต่ตอนเช้าก็บ่ค่อยร้อนปานใดดอก มันก็มีอารมณ์แบบว่าเย็นเย็นอยู่พี่น้อง รู้สึกมื้อนี้ก็จะมีน้ำค้างอยู่จักหน่อยหนึ่งจ้ะ อืม พาชมสวนนางจักหน่อยหนึ่ง ปลูกเอาไว้ก็ย่างมาเบิ่งก็ชื่นใจ ผักชีก็บ่ขึ้นให้นางกินพี่น้อง ขึ้นมากะจ้อยก็จังนิดนิดหน่อยหน่อยพี่น้องค่ะ ไปค่ะเดินทางไปเฮ็ดงานกันมื้อนี้ <laughs> ขับรถจากบ้านไปถึงที่ทำงานก็ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ขับรถไปกลับซุมื้อเนาะจ้ะเนาะ
เดินทางมาถึงที่ทำงานแล้วจ้า แดดออกแต่เช้าแต่เช้าเลย <laughs> อีกห้านาทีหกโมงเนาะค่ะเนาะ รู้สึกว่ามื้อนี้อีนางสิได้เฮ็ดงานผู้เดียวพี่น้องเอ้ยสองโรงเรียน เพราะว่า อ่าสองสองคนบ่มา เขาหยุดเลยหยังนี่แหละ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ที่จะต้องเข้าหกโมงกับอีนางนี่ ลูกเขาบ่สำบายค่ะ เขามีลูก ลูกเขาบ่สำบายท้องเสียเนาะค่ะเนาะ เขาก็เลยบ่ได้มามื้อนี้ <laughs> พี่น้อง แต่ว่า อ่า โรงเรียนนั่นทำความสะอาดบ่ยากดอกค่ะ เฮ็ดแป๊บเดียวก็แล้ว แต่ว่าโรงเรียนอนุบาลนี่มันต้อง มันต้องใช้ใช้รถทำความสะอาดแล่นนำเนาะค่ะเนาะ แต่รู้สึกว่าอีนางคงจะบ่ได้ใช้รถทำความสะอาดดอกค่ะ เพราะว่าบ่ทันดอก คนเดียว <coughs> เฮ้ยเมื่อย ถามว่าเฮ็ดได้บ่ก็เฮ็ดได้อยู่พี่น้อง อืม งานโรงเรียนมันบ่หนักเนาะค่ะเนาะมาได้มาเฮ็ดงานสำบายก็โอเคอยู่พี่น้อง โอ๊ยจักพระอาทิตย์จักก็อยู่ฝั่งไหนดอกพี่น้องเอ้ยพระอาทิตย์ส่องหน้าหน้าเหลี่ยมม่ำๆอยู่มื้อนี้ก็บ่ได้ทาลิปพี่น้อง วันมาทำงานก็บ่ว่าบ่ต้องแต่งอิหยังมากมายเนาะค่ะเนาะ <laughs> ไปพี่น้องสู้ๆกัน เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามื้อนี้สภาพจะเป็นแนวใดเนาะค่ะเนาะอีนาง <laughs> แล้วงานโรงเรียนแล้วพี่น้อง อีนางก็ถึงช่วงเวลาพักเบรกอาหารเช้าเนาะค่ะเนาะแปดโมงแปดโมงสี่สิบแล้วกำลังมาต่อมาต่ออยู่อ่า โรงเรียนอนุบาลเฮ็ดการคนเดียวมื้อนี้ค่ะโรงเรียนอนุบาลปกติแล้วจะต้องมีสองคน เพราะว่าจะต้องแล่นอ่าใช้ใช้รถทำความสะอาดนำแต่ว่ามื้อนี้คงคงบ่ใช้ดอกเพราะว่ามีคนเดียวพี่น้องขอกินมาม่าก่อน กินข้าวก่อนที่จริงมาม่านี่อีนางเอาเอามากินตอนตอนเที่ยงเดะแต่ว่า <laughs> กินเลย กินเลยแล้วเดี๋ยวจะแล่นเฮ็ดงาน ซื้อมาจาก อ่าบูติกบูติกแถวบ้านอีนางนี่แหละค่ะก็มีขายเนาะค่ะเนาะเพิ่งเอามาขายแหละอีนางเพิ่งเห็นเช้านี้มีคนมาซอยอยู่พี่น้องเป็นหัวหน้ามาซอยอยู่โรงเรียนเป็นหัวหน้าค่ะเนาะเขาหัวหน้าคนนี้เขาบ่ได้มาบ่บ่ได้มาบ่อยนานๆที่จะมาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเขาเฮ็ดงานถึงแปด แปดโมงครึ่งอยู่นี่ <coughs> ถ้าบ่งั้นโรงเรียนบ่แล้วดอกค่ะ เพราะว่าปกติแล้วโรงเรียนนี่จะต้องมีพนักงานเฮ็ดทำความสะอาดต่อหลังเก้าโมงเนาะค่ะ รอบเช้าที่นางไปเฮ็ดซุมื้อนี่ก็ อ่าเฮ็ดแค่ห้องเรียนแล้วก็ห้องน้ำแค่นั้นแล้วมันมันก็จะมีห้องพักครูห้องอิหยังอีกประมาณนี้นะห้องเฮ็ดกิจกงกิจกรรมนักเรียนจั่งซี้นะก็จะเฮ็ดหลังเก้าโมงเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามื้อนี้นี่นางเฮ็ดหมดทุกที่เลยเพราะว่ามีบ่บ่บ่มีพนักงานมาแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> มีนางคนเดียว โรงเรียนอนุบาลก็มีอีนางคนเดียวพี่น้อง ขอกินก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแล่นเฮ็ดงาน ทำงานถามว่ามันก็บ่ได้เหนื่อยบ่ได้หนักอิหยังดอกพี่น้องคะสำบายกว่างานโรงแรมนี่หลายเท่าเลยสำบายกว่างานโรงแรม ขอกินก่อน กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เมื่อเช้านี้นางก็กินขนมปังมาแล้วเด้อ กินขนมปังแล้วก็กินข้าวมาหน่อยหนึ่งข้าวกับน้ำพริก พลังงานหมดพี่น้อง <laughs> อืม อืม มันร้อน เออ อืม มีแฮง มีแฮงตัวละพี่น้องเอ้ย จ้ะ อืม มาม่ารสเนื้อ กล่องละสิบสามบาท เอ้ย สิบสามโครน เส้นมาม่า เส้นมาม่าของไทยนี่แซ่บสุดแล้วพี่น้อง อ่าฮ้อน <laughs> มันฮ้อน <laughs> ฟ้าวกินกัน เก้าโมงแล้ว ผู้ใดที่ขึ้นมาอยู่เมืองนอกใหม่ๆเนี่ย เปิดน้ำจากก๊อกกินรู้สึกแปลกๆคืออีนางบ่ <laughs> อันนี้เกิดมาอยู่เมืองนอกใหม่ๆเดี๋ยวบ่กล้าบ่บ่กล้ากินน้ำก๊อกเด้อพี่น้อง เพราะยายบอกว่ากินได้อยู่นี่เขาบ่ซื้อน้ำกินดอกว่าซั่น แต่ว่าคนไทยเนาะ คนไทยเคยเคยได้ซื้อน้ำกินน้ำก๊อกมันกินบ่ได้อะนะน้ำประปานะ มันก็รู้สึกแปลกๆหนูว่าฝรั่งที่ไปเที่ยวเมืองไทยก็กินน้ำก๊อกบ่ได้ก็รู้สึกแปลกคือกันแหละพี่น้องว่าบ่ <laughs> อืมห่ามเลย น่าจะกระเด็นเข้าตา อืม พอละ ไปเฮ็ดงานกัน